ตอนที่คุณพยายามโด่งดังจากข้าวของของคนอื่น บางครั้งคุณก็อาจทำให้แฟนๆของคุณผิดหวังเอาได้ ออกไปจากรถของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คนแถวนี้เขาเสียสติกันไปแล้วเหรอเนี่ย การออกเดทแบบรวดเร็วก็เป็นวิธีการหาคู่ที่ดีเหมือนกัน สวัสดีครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกันและกันดีกว่านะครับ ฉันมีทางเลือกอื่นอีกไหมเนี่ยโถ่เอ้ยสาวๆเนี่ยชอบผมกันมากๆเลยนะ
Hmm.
ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยมีเงินเลย
Hmm.
แหมทำไมคุณถึงไม่พูดเลยเลยล่ะครับ ไม่ดีกว่าจ้ะ ไม่ งั้นลาก่อนครับ แล้วคุณจะเสียใจ แน่นอน มันก็คงจะต้องมีทางอื่นแล้วนะ ใช่แล้วล่ะ สงสัยวันนี้จะไม่ใช่วันของฉันเลย สวัสดีตอนเที่ยงครับ ผมดีใจมากเลยครับที่ได้มาพบคุณ ฉันก็ดีใจเหมือนกันจ้ะ เขาหล่อมากเลยอะ เขาก็ผ่าน6 ใน 10 ข้อนะ นี่จะคุ้มกับเวลาที่ฉันเสียไปไหมเนี่ย ฉันชอบอ่านแมกกาซีนมากเลยค่ะ แล้วก็ทำเล็บ แถมยังชอบคุยกับเพื่อนด้วย พวกเขาชอบเล่าเรื่องให้ฉันฟังเสมอเลย น่าสนใจมากเลยครับ ขอตัวสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมกลับมา แต่ฉันยังเล่าไม่จบเลยนะคะ เมแกนเธอก็อยากลองหาคู่รักของเธอเหมือนกัน สวัสดีตอนเที่ยงครับ งั้นเรารีบกันหน่อยดีไหมครับ ค่ะ ได้เลยค่ะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ เรื่องทางธุรกิจน่ะ ไม่มีปัญหาค่ะเรียบร้อยแล้วครับ ผมมีเงินเยอะมากเลยนะ แฟนของผมเนี่ยจะต้องมีทุกอย่างเลยละไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรชายหาดที่งดงาม คุณได้ฟังบ้างไหมครับเนี่ย อ๋อค่ะ ฉันตื่นเต้นมากเลย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เขาไปแล้วเหรอ เยี่ยมไปเลยล่ะ
Hmm.
เขาคุยแต่เรื่องเงินของเขาทั้งวันเลย สวัสดีครับ ผมมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณด้วยเลยครับ เหรอคะ เยี่ยมมากเลยจ้า มีอีกนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยครับ ว้าว พอแล้วค่ะ ฉันว่าพอแล้วล่ะค่ะ
Oh.
เอาอย่างนั้นเหรอครับ เดี๋ยวผมจะดูแลเรื่องกิจกรรมของเราเองนะครับ มันต้องน่าสนใจมากเลยล่ะ แหมงั้นเราเริ่มจากอันไหนก่อนดีครับ
Hmm.
งั้นอันนี้ดีไหมจ๊ะ เยี่ยมไปเลยเลยครับ ลอร์ดไบรอนเป็นกวีคนโปรดของผมเลย ดูเหมือนว่าคุณจะชอบงานของเขามากเลยนะคะ
Hmm.
ฉันว่าฉันออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า ใช่แล้วล่ะ การออกเดทแบบรวดเร็วพวกนั้นมันก็ไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะ เฮ้ย เป็นยังไงบ้างครับ ว้าว เขาน่ารักมากเลยอะ ใช่แล้วล่ะ
Hmm.
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดีมากเลย นี่ของคุณเลยนะครับ ตามสบายเลยครับ อย่างกับเทพนิยายเลยอะ และนี่แหละคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลย นี่เอาขยะของคุณไปเลยนะ ในเนี้ยมันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย คุณคงพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาอยู่แล้วแล้วนะใช่แล้วล่ะ
Hmm.
ฉันมีไอเดียแล้ว การกุศลไง เมแกน ดูนี่สิจ๊ะ มีคนคอยความช่วยเหลือของพวกเราอยู่นะ เรามาบริจาคเลือดกันดีกว่า แบบนี้จะไปปฏิเสธได้ยังไงกันล่ะ แน่นอนปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว
Mhm.
นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย เร็วเข้า โอ้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ใจเย็นๆก่อนนะครับเมแกนเดี๋ยวคุณจะรู้สึกดีขึ้นเองครับมองผมหน่อยนะครับ perfect เลยปฏิกิริยาของคุณยังดีอยู่นะฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ฉันกลับบ้านได้หรือยังอะคะได้เลยครับนี่คือขอโทษทีนะคะเธอน่าจะตื่นเต้นนิดหน่อยอะค่ะส่งเงินมาให้ฉันดีกว่าค่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้เองแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะฉันรู้อยู่แล้วแหละค่ะว่าต้องทำยังไงก็ตามใจคุณนะครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากเลยนะครับเร็วเข้าเมแกนเธอโอเคหรือเปล่าน่ะ จะให้ทุกอย่างโอเคดีโอเคเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ
Mhm.
นี่มันก็นานแล้วนะที่พวกเราไม่ได้ไปสนุกด้วยกันน่ะสวัสดีจ้าอีวาวเหรอจ๊ะได้เลยจ้ะงั้นเดี๋ยวฉันรอนายอยู่นี่ก็แล้วกันไปเดินเล่นที่สวนดีไหมนะไม่เอาอ่ะมันน่าเบื่อจะตายแล้วถ้าเป็นคาเฟ่ล่ะแต่ฉันยังไม่หิวเลยใช่แล้วไปช้อปปิ้งดีกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยเร็วเข้างั้นเราไปช้อปปิ้งกันที่นี่มันดีมากเลยเนาะฉันไปดูคอลเลกชันใหม่หน่อยดีกว่าทุกอย่างมันสวยมากเลยฉันจะเลือกอันไหนดีนะนี่ช่วยถือหน่อยสิจ๊ะอันนี้ด้วยนะนี่มันไม่เยอะเกินไปเหรอครับฉันเกือบลืมสิ่งสำคัญไปเลยอะรองเท้าไงคุณแน่ใจเหรอครับว่าคุณต้องการหมดนี่เลยอะเนี่ยไม่ใช่สำหรับฉันแล้วจ้ะมันสำหรับพวกเราน่ะคุณอยากให้ฉันแต่งตัวสวยๆไม่ใช่หรอฉันขอเงินหน่อยสิ perfect เลยขอโทษทีนะคะแต่นี้ยังไม่พอหรอกค่ะใช่แล้วล่ะฉันเลือกผู้ชายผิดคนจริงๆนี่ค่ะเอาไปเลยนะคะของที่คุณเลือกไว้ค่ะขอบคุณนะคะไว้เจอกันนะอีวานเดี๋ยวก่อนนะครับแล้วผมล่ะโอ้โถเอ้ยนี่มันน่าอายจังเลย
Hmm. Hmm.
ถึงเวลาของเมแกนที่จะมาซื้อของเข้าตู้เสื้อผ้าของเธอบ้างแล้วล่ะฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีนะมันเยอะแยะไปหมดเลยอะไม่รู้จะดูตรงไหนก่อนเลย ไหนดูราคาสิ โอ้โหฉันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกนะใช่แล้วล่ะแบบนี้ฉันคงซื้ออะไรไม่ได้หรอกแน่นอนของเซลล์ไงล่ะนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการเลยฉันก็แค่ต้องรออีกนิดเดียวเอง
Mhm.
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่อะ perfect เลย แบบนี้มันสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยแหละ ดูเหมือนว่าเธอจะอยู่นี่อีกนานเลยมั้งเนี่ย เรียบร้อยแล้วล่ะตอนนี้ฉันก็แค่ต้องรอแป๊บหนึ่งลด 10% งั้นเหรอยังลดไม่เยอะเลยอะ 25% หรอก็ดีขึ้นนะแต่ยังไม่พอหรอก
Hmm.
30% หรองั้นฉันขอรออีกหน่อยดีกว่า 50% หรอใช่แล้วล่ะฉันต้องซื้อตอนนี้แหละ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนั่นมันชุดของฉันนะทำไมอะนี่มันหายนะชัดๆน่าเศร้าจังเลยน่าสงสารสาวน้อยคนนั้นจัง ขนมมาส่งแล้วค่ะนี่คุกกี้ของคุณนะคะกินให้อร่อยค่ะ
Mhm. Hmm.
แน่นอนแบบนี้คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกัน
Hmm.
เมแกนเธออยู่ในห้องครัวด้วยเหรือเนี่ยเยี่ยมไปเลยล่ะเออนี่มันคุกกี้ homemade เหรอฉันหิวจัง นี่ไงตามสบายเลยจ้ะแค่ชิ้นเดียวเองเหรอเนี่ยนี่มันไม่พอหรอกนะฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันอบคุกกี้ให้เธอใหม่ก็ได้จ้ะ แบบนี้แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ คุกกี้เสร็จหรือยังอะจ๊ะ เวลาเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะในธุรกิจแบบเนี้ย โถเอ้ยฉันต้องรออีกนานแค่ไหนนะฉันมีเวลาไม่มากด้วยสิ นี่มันหอมมากเลยเยี่ยมไปเลยล่ะเจ๋งไปเลยเร็วเข้าฉันต้องรีบวิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนนะแต่ทำไมมาแล้วค่ะคุกกี้ของคุณค่ะโอ้ขอบคุณนะครับมาทันเวลาพอดีเลย ว้าวเงินเยอะมากเลยอะทำไมกันนะเธอมาสายไปแล้วเลยจ้ะไว้ลองใหม่คราวหน้าก็แล้วกันนะ ดูเหมือนว่าวันนี้แอชลีย์จะมีดินเนอร์สุดโรแมนติกด้วยคุณพนักงานเสิร์ฟคะฉันขอสั่งอาหารหน่อยได้ไหมคะได้เลยค่ะคุณจะรับอะไรดีคะงั้นฉันขออันนี้แล้วก็อันนั้นนะคะฉันว่าฉันเอาหมดนี่เลยดีกว่าค่ะอะไรนะคุณจะกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับฉันว่าฉันน่าจะจดลงไปหมดแล้วนะคะเยี่ยมไปเลยแล้วก็ทำให้เร็วๆด้วยนะจ๊ะค่ะแน่นอนค่ะตามที่คุณสั่งเลยค่ะของที่คุณสั่งมาแล้วค่ะก็ดูดีอยู่นะอย่ามาแตะต้องมันนะคะนี่ฉันสั่งมากินเองนะนี่คุณจะกินมันหมดนี่เลยเหรอครับไม่หรอกค่ะแต่ฉันเอากลับบ้านได้นี่คะคุณล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยนี่วางจานลงเดี๋ยวนี้เลยนะครับบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยคุณจะเอาไปหมดเลยเหรอแล้วผมล่ะขอบคุณนะคะไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ
Mhm. Mhm.
Perfect เยี่ยมไปเลยล่ะพวกเขาเอาทุกอย่างไปหมดเลยเหรอนะต้องเป็นแบบนี้อีกกี่รอบเนี่ย
Hmm.
ว้าวฉันว่ามันก็ยังมีเหลืออยู่นะ
Hmm.
โอ้เยี่ยมไปเลยล่ะนี่ทุกคนฉันมีของมาให้พวกนายด้วยอู้เยี่ยมไปเลยงั้นเรามาตั้งโต๊ะกันเลยดีกว่ามันน่ารื่นรมมากเลยอะนี่แหละคือสิ่งที่ฉันพูดถึงมันดูดีมากเลยเนาะใช่แล้วล่ะมันยังอร่อยเหมือนเคยเลยขอบคุณมากเลยนะครับเมแกน
Hmm.
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเลยค่ะไม่ต้องอายนะคะฟรีสำหรับทุกคนเลยของพวกนี้สวยมากเลยนะคะคุณจะต้องชอบมันแน่นอนเลือกของที่คุณชอบไปได้เลยค่ะฟรีเหรอครับเยี่ยมไปเลยล่ะงั้นเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะหมวกเบสบอลใบนี้จะต้อง perfect แน่นอนเลยค่ะว้าวเจ๋งไปเลยขอบคุณนะคะ แหมแหมดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีของดีๆด้วยนะเนี่ย
Hmm.
งั้นไหนมาดูหน่อยซิ
Mhm.
มาเลยค่ะมาเลือกกันไปเลยนะคะสวัสดีตอนเที่ยงค่ะฉันจำเป็นต้องใช้มันมากเลยค่ะงั้นฉันเอาไปหมดเลยนะคะได้เลยค่ะถ้าคุณต้องการมันจริงๆไม่มีปัญหาเลยค่ะเอาอีกค่ะอันนั้นด้วยเยี่ยมไปเลยพอแล้วล่ะค่ะฉันถือไม่ไหวแล้ว นี่มันแปลกจังเลยทำไมกันนะ
Hmm.
ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะเยี่ยมไปเลยฉันว่าธุรกิจของฉันต้องเป็นไปได้ด้วยดีแน่นอนเข้ามาได้เลยนะคะราคาถูกมากเลยค่ะคุณจะต้องชอบมันแน่นอนทุกอย่างลดราคาหมดเลยราคาดีมากเลยค่ะ เต็มที่ไปเลยจ้าสาวๆบางคนก็จริงจังกับการเล่นฟิตเนสมากเลยแล้วบางครั้งก็อาจจะมีหนุ่มๆสุดหล่ออยู่ที่ฟิตเนสแบบนี้บ้างก็ได้นะ oops ดูเหมือนว่าเขาจะทำกระเป๋าตังค์ของเขาตกน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาไปคืนเขาให้เองไม่
Hmm.
เดี๋ยวฉันเอาไปคืนให้เองไม่ฉันเองจ้ะส่งมันคืนมาเลยนะฉันเห็นมันก่อน ฉันว่าคุณทำของบางอย่างตกนะคะโอ้กระเป๋าตังค์ของผมเองครับขอบคุณนะครับคุณใจดีมากเลยแต่ว่าเงินไปไหนหมดแล้วอะใช่แล้วล่ะแม่สาวคนนี้นี่นะแหมทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมจ๊ะแน่นอนเรียบร้อยดีจ้ะเยี่ยมไปเลยใช่ละฉันหาเงินได้เยอะเลย โอ้โหนี่มันน่าเศร้ามากเลยมีน้องหมาหายด้วยเหรอเนี่ย จริงด้วยนี่แหละเป็นโอกาสที่ฉันจะได้หาเงินมานี่เร็วเจ้าแมวน้อยมาหาฉันเร็วนายน่ารักมากเลย ฉันว่าฉันน่าจะใช้นายได้นะ perfect ไม่เห็นจะต้องสนใจอะไรเลยนะคุณย่าคะฉันเจอสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยค่ะจริงเหรอจ๊ะเยี่ยมไปเลยมานี่เร็วเจ้าตัวน้อยของฉันฉันคิดถึงนายมากเลยล่ะดีใจจังที่พวกเขาเจอนายไม่ได้นะแอชลีย์นี่เธอจริงจังหรือเปล่าเนี่ยคุณย่าคะมันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะนี่ไม่ใช่น้องหมาของคุณหรอกค่ะแล้วเธอจะไปไหนละจ๊ะน้องหมาของฉันฉันไม่เข้าใจเลยอะว่าแต่น้องหมาอยู่ไหนกันนะเจ้าตัวน้อยมาหาแม่เร็วลูก เจ้าตัวน้อย เขาไปไหนของเขานะ เขาอยู่นั่นไงสุดท้ายก็เจอเขาสักที มานี่เร็วไปกันดีกว่า เจ้าของนายรออยู่นะ คุณย่าคะหนูมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณย่าด้วย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยหนูเจอเขาแล้วเหรอหนูเป็นคนดีมากเลยจ้ะ นี่จ้ะนี่ของหนูนะจ๊ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะหนูไม่ต้องการมาหรอกค่ะ สำเร็จสักทีมิมี่พวกเราทำได้แล้วล่ะ คุณคิดว่าเรื่องราวของพวกเราเป็นยังไงบ้างหรออะไรมันจะสำคัญกว่ากันระหว่างความร่ำรวยหรือความใจดี บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow